สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวสืบเนื่องจากในตอนล่าสุด ที่จู่ๆเนื้อเรื่องนี้ก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนะว่าเวก้าพังกับดราก้อนสาเหตุที่พวกเขานั้นเคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยนั่นก็เพราะว่าพวกเขาทั้งคู่นั้นรู้จักโคเวอร์ แถมก่อนหน้านี้ดราก้อนเนี่ยยังเคยชวนให้เวก้าพังนั้นเข้าร่วมเป็นพวกเดียวเขาอีกด้วยนะฮะ และการที่เนื้อเรื่องในตอนล่าสุดนั้นเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นบทนำที่จะปูเรื่องราวไปสู่อนาคต เกี่ยวกับเนื้อหาในภาคเอลบาเพราะว่าในตอนที่เวก้าพังกับดราก้อนนั้นได้เจอกันในตอนที่พวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นนะว่าโอฮาร่าในช่วงเวลาที่พวกเขานั้นถูกบัตเตอร์คอในตอนนั้น พวกเขานั้นได้นำหนังสือและก็สมุดบันทึกที่สำคัญทั้งหมดมาโยนเอาไว้ในทะเลสาบก็เลยทำให้บันทึกพวกนั้นเนี่ยปลอดภัยและก็ไม่ได้ถูกทำลายจากบัตเตอร์คอ และแถมหลังจากนั้นเหล่าคนยักษ์เนี่ยก็ได้นำหนังสือและก็บันทึกพวกนั้นกลับไปยังเอลบาฟซึ่งนั่นก็เพราะว่าซาโลเนี่ยคนที่เคยช่วยโรบินเอาไว้ในวัยเด็กแล้วก็ถูกคุซันนั้นแช่แข็งเอาไว้ในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขายังไม่ตายแล้วก็รอดตายกลับมาก็เลยทำให้เขาเนี่ยสั่งให้เหล่าคนยักษ์นั้นไม่เอาบันทึกพวกนั้นกลับมานะฮะและนั่นก็ยังเป็นการเปิดเผยเรื่องราวสำคัญนะว่าคุซันเนี่ยสรุปแล้วเขานั้นปล่อยโรบินไปแถมเขาเนี่ยยังไม่ได้ลงมือฆ่าซาโลอีกต่างหากเพราะฉะนั้นการที่เนื้อเรื่องพวกนี้เปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็น่าจะหมายความว่าหลังจากนี้คุซันเขานั้นก็จะมีบทบาทมากขึ้นแล้วก็ไม่แน่นะว่าในตอนนั้นเนี่ยเนื้อหาในภาคเอลบาอาจจะมีคุซันที่ได้มีบทบาทหลังจากนั้นด้วยก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าในตอนปัจจุบันนี้เนี่ยลูฟี่เนี่ยอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดแต่ว่าการเดินทางของพวกลูฟี่ยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้องได้ไปยังเกาะเอลบาเพราะเอลบามันคือความฝันของอุซปที่เขาเนี่ยอยากจะไปสักครั้ง และการที่เนื้อเรื่องในเกาะเอ็กเฮดมันเริ่มได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาออกมานั่นก็หมายความว่ามันก็ไม่แน่นะว่าหลังจากนี้เกาะสุดท้ายที่จะเป็นภาคใหญ่ก่อนที่ลูฟี่เนี่ยจะได้เดินทางไปยังราฟเทลน่าอาจจะเป็นเอลบาก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้เนี่ยดูยังไงก่อนที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ไปยังราฟเทลแล้วก็ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดก่อนหน้านั้นพวกของลูฟี่นี่ก็น่าจะได้ต่อสู้กับพวกหนวดดำแต่ว่าเพียงแค่ในตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าลูฟี่และกับหนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นจะได้ต่อสู้กันที่ไหนและก็ตอนไหน แต่ว่าการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยบวกกับการที่กลุ่มหมวกฟางในตอนนี้กำลังตามหาโรโพนิกิฟคนสุดท้ายแล้วก็กลุ่มหนวดดำในตอนนี้ที่กำลังต่อสู้กับลอพร้อมกับจับตัวพุดดิ้งมานั่นก็หมายความว่าหนวดดำเนี่ยคราวนั้นก็เริ่มออกตามล่าโรโพนิกิฟแล้วเหมือนกัน และการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดได้มีการพูดถึงเรื่องราวอาณาจักรโบราณกับเรื่องราวหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าจากสมุดบันทึกโอล่าเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าเรื่องราวพวกนั้นมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับโรโพนิกิฟก็สุดท้ายก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าขณะวิทยาการของเวก้าพังเนี่ยเขานั้นยังได้ความรู้พวกนั้นมาจากสมุดบันทึกเหล่านั้นและในตอนนี้บันทึกพวกนั้นก็อยู่ที่เอลบาฟและคนที่เริ่มต้นสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณเนี่ยนั่นก็คือคนของโอล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะปิดฉากแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวของอาณาจักรโบราณเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าโอฮาร่าเนี่ยก็ต้องมีความเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเอลบาฟสถานที่ที่พวกลูฟี่เนี่ยจะได้ไปเนี่ยมันก็คงจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณนั้นเปิดเผยออกมานะฮะและในตอนนั้นก็คงจะมีการต่อสู้ระหว่างหนวดดำและก็ลูฟี่เพื่อแย่งชิงโลพนิกีเพื่อสุดท้ายเพื่อที่พวกเขาคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะได้ไปยังราฟเทลแล้วก็ได้กลายเป็นราชาโจรสลัด และที่สำคัญเนื้อหาเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าและก็อาณาจักรโบราณนอกจากเรื่องราวเทคโนโลยีที่มันมีความล้ำหน้าและก็ล้ำสมัยเนี่ยมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับจอยบอยคนก่อนและก็เทพมโนทินิกาที่มันมีความเชื่อมโยงกับลูฟี่เพราะลูฟี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขานั้นใช้ความสามารถของผลปีศาจที่มีพลังของนิกาและล่าสุดลูฟี่นี่ก็ได้กลายเป็นจอยบอยที่กลับมาแต่ว่าในตอนนี้นะฮะเรานั้นยังไม่รู้เลยนะว่าทำไมนิกาเขานั้นถึงถูกเรียกว่าเทพดวงอาทิตย์แล้วก็การกลับมาของจอยบอยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และจอยบอยนั้นจะกลับมาทำไม ซึ่งในเนื้อหาในภาคเอลบาฟนี่ก็ได้จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาด้วยนะฮะเพราะว่าที่เอลบาฟมันก็จะมีประเพณีที่บอกนะว่าพวกเขานั้นจะมีพิธีการอดอาหารและพิธีพวกนั้นก็จะมีความเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ และการที่อาจารย์โนดะนั้นปูเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟถ้าเกิดว่าหนวดดำแล้วก็ลูฟี่นั้นได้ปะทะกันที่นั่นจริงเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพมโนที่กนิกาเนี่ยมันอาจจะได้มีการเปิดเผยออกมาในตอนนั้นและลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นอาจจะได้แสดงพลังที่แท้จริงออกมานะฮะซึ่งนั่นก็คือพลังที่ทำให้นิกาถูกเรียกว่าเทพมโนทิและก็พลังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพลังที่ทำให้ลูฟี่ใช้ในการต่อกรพลังผลในความมืดของหนวดดำด้วยก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดมันได้มีการปูทางเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็เอลบาฟออกมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้อาจจะมีโอกาสที่มันจะทำให้เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันเกิดสงครามใหญ่แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ออกมาในตอนนั้นก็เป็นได้นะฮะ โอเคเลยเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ